บ้านเกาหลีบางที่จะมีแผงบอกการใช้ไฟของเครื่องใช้ไฟฟ้าในแต่ละห้องด้วยค่ะ
บอกแม้กระทั่งว่าเต้ารับไหนที่ใช้ไฟเยอะกว่ากันในห้อง อย่างแผงนี้มีเต้ารับ 2 อัน ก็จะบอกการใช้ไฟของแต่ละอัน อย่างเช่นห้องนี้ตอนเปิดไฟอยู่ใช้ไฟรวม 53 วัตต์ พอปิดไฟใช้ไฟไป 1 วัตต์ แถมดูได้ในที่มืดด้วย
ซึ่งแค่นี้ยังไม่พอนะคะ มันยังสามารถส่งเสียงเตือนได้ด้วยในกรณีที่ใช้ไฟเกิน อย่างเมื่อไม่กี่วันก่อนตอนที่คุณสามีกำลังใช้เตาอบอยู่ ซึ่งก็ใช้ไฟเยอะอยู่แล้ว
พอไอรีนเปิดสวิตช์รางไฟเพื่อชาร์จแบตมือถือ อยู่ๆ ก็ได้ยินเสียงเตือนจากแผงไฟนี้
ซึ่งตอนนั้นไอรีนกับสามีก็งงค่ะว่ามันคือเสียงอะไร พอไปดูตัวเลขพบว่าตัวเลขการใช้ไฟเนี่ยสูงมากๆ
พอมาดูให้ดีสรุปว่าคุณสามีเผลอเปิดสวิตช์กาต้มน้ำร้อนแบบไม่มีน้ำเอาไว้ แค่ตัวเดียวก็กินไฟไปแล้วตั้ง 2,000 กว่าวัตต์เลยรีบปิดสวิตช์ที่รางไฟนี้ทำให้ตัวเลขในแผงนี้ลดลง เสียงเตือนก็หายไปค่ะ
ก็เลยเข้าใจว่ามันคือเสียงเตือนการใช้ไฟเกินกว่าค่าที่เขาตั้งเอาไว้ เพื่อความปลอดภัยนั่นเอง ขอสารภาพค่ะว่าอยู่บ้านนี้มาตั้งนานเพิ่งรู้ว่ามันมีการเตือนการใช้ไฟเกินด้วย จากเหตุการณ์นี้ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมเราควรถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งหลังเราใช้งานไอรินคิดว่าเสียงเตือนภัยเนี่ยมันดีมากเลยค่ะ โดยเฉพาะบ้านที่มีผู้สูงอายุอาศัยอยู่ เวลาที่เราลืมปิดสวิตช์ไฟก็จะมีเสียงเตือนให้เรารู้ตัวก่อน แถมยังรู้ด้วยว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวไหนกินไฟไปเท่าไหร่ ไม่แน่ใจว่าที่เมืองไทยเองก็มีแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่า ถ้ามีก็คงจะดีเหมือนกัน